อ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมลูกค้า ก็อดใจรอนะครับผมก็รอไว้อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ พอกันตอนไหนนะครับข้างหน้าก็โล่งแล้วครับผมโล่งหมดแล้วท่อผมหายหมดแล้ว โอ้รถใหญ่มันก็มาบ่ได้เลยเนาะคือว่าเนาะรถกระบะนี่มาบ่ได้เลยเด้นี่
ยกน้ำมูนี่ใส่คอยแล้วเนาะ
โอ้สะพานดู <laughs> สิบ่หักลงนี่ซะบ่ผู้ใดจะมาลงนี่ ห้อยไผมาลงนี่
รถมอเตอร์ไซค์
<laughs> มอเตอร์ไซค์ไผนี่ โอ้มอเตอร์ไซค์อีหลีอะไรจีนี่นั่นน่ะ โอ้ท่อร้าวครับ โอ้ยท่อร้าวอีกแล้ว เอาไงดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับเอาท่อขนาด60คูณเมตรครับผมไปส่งนะครับผม ส่งให้ลูกค้านะครับจำนวน5ท่อครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจท่อของเรากันนะครับว่า จะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับผม ครับท่อของเราก็จะเป็น ฮะ ท่อแตกครับผม ท่อร้าวนะเนี่ย อันนี้ก็ร้าวครับผม อ้าว ร้าวครับร้าว ตัวนี้ก็แตกก็ร้าวแล้ว แต่ไม่ต้องตกใจครับผม2ท่อข้างหน้าเป็นท่อดีครับ3ท่อข้างหลังเป็นท่อร้าวครับผม เนื่องจากลูกค้าครับ มาดูแล้วครับผมมาดูแล้วว่าเรามีแค่2ท่อ แต่ว่าลูกค้าอยากได้5ก็เลยลงไปดูครับมันมีท่อแตกอยู่3ท่อครับผมท่อแตกท่อร้าว ซึ่งลูกค้าบอกว่าโอเคตกลงเอาไปเลยลูกค้าว่าเอาไปใส่ใน น่าจะเป็น ทางระบายน้ำนะครับผมเข้านาหรือเปล่าว่าได้ยินว่าจะไปใส่นาตัวเอง
Okay.
ก็ไม่มีรถใหญ่เที่ยวครับผมรถใหญ่ผ่านก็สามารถเอาไปใส่ได้ครับเป็นใส่ในร่องน้ำครับผมระบายน้ำออก ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม ก็ลูกค้าอยากได้แต่เราไม่มีให้แต่เรามีท่อตำหนิครับผมก็ลูกค้าก็โอเคก็คุยกันครับผมว่าราคาอยากได้เท่าไหร่
Okay.
ตัวนี้ลดครึ่งราคาเลยครับผม เอาแค่ค่าปูนค่าหินครับผม ก็ แค่ระบายท่อเก่าออกครับผม
Okay.
ท่อแตกท่อร้าวดีกว่าไปทุบทิ้งครับผม ทุบทิ้งเนี่ย เสียครับไม่ได้ค่าปูนคืนเลยครับผม ตอนนี้ยังพอได้ค่าปูนคืนอยู่ครับ
Wow.
อ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมลูกค้า ก็อดใจรอนะครับผมก็รอไว้อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ พอกันตอนไหนนะครับข้างหน้าก็โล่งแล้วครับผมโล่งหมดแล้วท่อผมหายหมดแล้ว แล้วก็ท่อเล็กๆนั่นอีก12ท่อครับลูกค้ามาสั่งไว้อยากเอาไปส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะน่าจะได้ทอยใส่รถกระบะไปนะครับผม อ่ะวันนี้เราจะไปที่ไหนครับโปรดติดตามครับผมโปรดติดตาม ไปกันเลยครับ ก็มาถึงแล้วครับผมกลางสวนยางครับผมตัดมาที่นี่เลย
Okay.
5ท่อครับหนุนเจ้าของก็กำลังจะเดินไปสำรวจครับเดี๋ยวจะเอาแมคโครเข้ามาครับตรงนี้ครับ ลูกค้าจะใส่ตรงหน้านี่ครับ โอ้มันเป็นห้องบ่เป็นห้วยบ่หรือยังไง
เนี่ย
จะซ้าเจ้าของบ่ โอ้รถใหญ่มันก็มาบ่ได้เลยเนาะคือว่าเนาะรถกระบะนี่มาบ่ได้เลยเด้นี่
จกน้ำมูนี่ใส่คอยแล้วเนาะ
ตัวใด
อันจกดินได้เนาะจกน้ำมูนี่เนาะ
เออนั่นน่ะ มองลงๆข้างๆกอปาล์มก็ได้นี่เออขึ้นมาเลยมองนี่ก็ให้เขาแปลงกับรถนี่ นี่
ก็อันนี้ลง
สะออกเลย โอ้สะพานโอ้โห <laughs> สิบ่ฮักลงนี่ซะบ่ผู้ใดจะมาลงนี่ ห้อยไผมาลงนี่
รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไผนี่ โอ้มอเตอร์ไซค์อีหลีอะไรอยู่นี่นั่นน่ะ
จกนี่นะใส่น้ำมูนี่เนาะ
เออนี่
ว่าเป็น
ขวดมาใส่เลย สะพานไม้ไผ่ไม้ยูคาตัวนี้ <laughs> รถกระบะก็มาได้อยู่บ่นี่
โอ้ยพอดีเที่ยวมันเลยแจ๊ก
บ่มีแต่รถอีแท็ก นี่ใส่อยู่บ่ บ่ได้ใส่เนาะ
บ่
ใส่ทาง
มีอยู่ในโจกออกมันขาดนี่
อ๋อนี่มันท่อหยังนี่
ท่อน้อยท่อสำทาง
ใส่ปะ
พุ่นน่ะใส่พุ่นน่ะโอ้โหนอน
ท่อน้อยติ
โจกขึ้นมาอยู่
มันขาดติ
เออท่อสำทาง
ท่อ30บ่
ท่อมันขาดเขาบ่ได้นั่นมันเดือด ใส่สูงเขาคือใส่ตามพื้นเลยเนาะ
เออใส่จำพื้นใส่อย่าให้มันอันระดับอันน้ำเฮียแล้วก็เลย <laughs> ใส่เรื่อยๆระดับน้ำนี่แหละ
เออรับน้ำเลย
เออเพราะว่าถ้าใส่เลิกไหลมันสิไหลออกมาผีเบิด
แล้วก็ยามันแล้วเขาเอ็ดเขาบ่ได้เอากลางน้ำ
เอาว่าได้เลี้ยงป่าเนาะ โอ้โหบรรยากาศ น่ามา ฟิชชิ่งมากเลยครับผม มีแหนมีจอกมีแหนมีสลายโอ้โห ปลาคงจะเยอะนะครับผมโอ้น้ำใสด้วย
ว้าว
มาล่อ เหยื่อปลาโดนะครับไอโดคงจะ สนุกน่าดู ลูกค้าว่ามีท่อเก่าครับท่อเล็ก มัน ทำให้ถนนขาดครับ น้ำระบายไม่ทัน โอเคครับเดี๋ยวไปดูเสนีเอาลงก่อน โอเคครับผมก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ5ท่อท่อร้าวดีจะอยู่ตรงนั้นครับ1ท่อ นี่ท่อร้าวตำหนิครับ มาดูท่อกันครับผม โอ้ท่อร้าวครับ โอ้ยท่อร้าวอีกแล้ว เอาไงดีเนาะ เจ้าของไปไหน อ่ะ ครับผมวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ